ทำลำไยมาเป็นสิบสิบปีนะ
ครับ
ไม่ได้เลยอ่ะขาดทุน
เมื่อก่อนเราใช้ยาเยอะใช่ไหมขวดละพันสองพัน บอกพริกฉันไม่รู้เป็นอะไรนะมันคนรู้จักก็ใช้เพียวอยู่พี่จิ๋ว พี่จิ๋วลองใช้เพียวที่
แล้วพอลองมามันก็ได้ผลนะแล้วก็ใช้มายาวเลย
โอ้โหรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วดีนะ
รวดเร็วเลยเนาะ
เราประหยัดไปเยอะเลยเนาะ แล้วใครอยากรวยต้องใช้เพียว
โอ้
อยากลดต้นทุนต้องใช้เพียว
โอ้ ให้เพียวกี่คะแนนดีพี่จิ๋ว
ใส่ร้อยเลย
โอ้
เพียวสินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับ 1